และอีกท่านหนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเดินผ่านมาพร้อมกันคนในหมู่บ้านก็กล่าวว่า กอริบจงเซ่นไหว้เถิดชายคนนี้บอกว่ามากุนตุลิอุกริบุลิอะฮะดินชัยอันดูนัลลอฮ์อัซซะวะญัลฟะดรบู อุนุกะฮูฟะดะคลันญันนะห์ ชายคนนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านพูดแบบเสียงแข็งยืนหยัด ต่อหลักการศาสนาและได้กล่าวว่าฉันไม่อาจที่จะ เซ่นไหว้ให้แก่บุคคลหนึ่งบุคคลใดได้แม้ว่าสิ่งใดก็แล้วแต่อื่นจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา จนกระทั่งคนในหมู่บ้านโกรธแล้วก็ได้ฟันคอชายคนนี้จนเสียชีวิตและชายคนนี้เมื่อเสียชีวิตเขาก็ได้เข้าสู่สวนสวรรค์ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ผู้แต่งพี่น้องผู้ที่มีมาหนังสือตำรากิตาบุตเตาฮีดได้แกะประเด็นต่างๆในหะดีษบทนี้มากมาย และท่านได้กล่าวว่าฟีฮีชาฮิดุลลินหะดีษซอฮีฮ์ ท่านมุฮัมมัดบินอับดุลวะฮาบเนี่ยพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านท่านได้หยิบยกว่านี่คือหลักฐานหนึ่งที่เป็นหลักฐานในหะดีษที่ถูกต้องโดยการยืนยันจากหะดีษที่ถูกต้องยังไงพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านท่านได้หยิบยก หะดีษอีกบทหนึ่งนั่นก็คืออันญันนะตุอักรบูอิลาอะฮะดิกุมมินชิรากินะลิฮิวันนารุมิสลุซาลิกท่านเชคมูฮัมหมัดบินอับดุลวะฮาบได้หยิบยกหะดีษที่ถูกต้องพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเพื่อที่จะสนับสนุนหะดีษที่ท่านเนี่ยมาหยิบยกเป็นหะดีษที่บรรดานักวิชาการวิพากษ์วิจารณ์ด้วยกับการยืนยันหะดีษอื่น ในความหมายที่มันถูกต้องท่านได้กล่าวว่าสวนสวรรค์นั้นมันใกล้เสียเหลือเกินไปยังบุคคลหนึ่งบุคคลใดในหมู่พวกท่านมันใกล้มากกว่าสายร้อยรองเท้าสายที่เรา เราเมื่อเวลาเราสวมใส่รองเท้าพี่น้องผู้ที่มีหมานสายร้อยเหล่านั้นมันยึดเท้าของเราดังนั้นไฟนรกก็เช่นเดียวกันมันก็จะใกล้ใกล้กว่า รองเท้าที่เราสวมใส่ ไปด้วยซ้ำหะดีษบทนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน เป็นหะดีษที่บรรดานักวิชาการได้พูดถึงแล้วก็คำพูดของท่านเนี่ยอยู่ในหนังสือกิตาบุตเตาฮีดเช่นเดียวกันหน้าที่หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านร่องรอยหะดีษบทนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเมื่อเราไปดูในทัศนะของท่านอิหม่ามอะห์มัดแล้วก็ท่านอิบนุลกอยยิมแล้วก็ท่านเชคมุฮัมมัดบินอับดุลวะฮาบบ่งบอกว่าร่องรอยเหล่านี้ทำให้หะดีษนี้เป็นหะดีษที่พาดพิงไปยังท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพราะอะไรล่ะพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านหลักของบรรดานักวิชาการหะดีษเนี่ยถ้าหากว่าหะดีษใดก็แล้วแต่ พูดถึงบทบัญญัติหรือว่าพูดถึงสวรรค์และนรกพูดถึงการอีหม่าน บรรดาซอฮาบะห์เนี่ยไม่อาจที่จะพูดได้นอกจากพวกเขาจะได้รับความรู้นี้มาจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม